มีไม่ผ่าไม่ผ่าล้อด้วย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ของเรามาเป็นพา
เออ
รอรถไถไง
ไปรับมอไซค์เขาเจ้ามา
เดี๋ยวจะเห็นอันไหนพอได้เบิ่ง
เออเนี่ย
เช็ดล้อล้อเอารถล้อรถไถไหมล้อรถไถมาเฮ็ดอ่ะ
รถใหญ่เนี่ยบ้านเขาบ้านเขาใส่อันรอรถมอเตอร์ไซค์กับรอรถจักรยานเหมือนบ่มีแต่ของ
มือแรกจัดการเด้อเอาหล่อแม่โค้ให้เราเด้อ
ไอ้
แล้วก็
เจ้าอย่าย่อมเขาไหน
ป้าโอ่งเอาแผงโซลาร์เซลล์ด้วยให้เราเด้อติดไปมีเห็นมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่เงี้ยอยู่
ตัวเทียบก็ประมาณเปิดหัวตกเป็นไหล เรื่องหัวเรื่องแผง
ที่แรกก็จะว่าหัวไอ้แก่ผ้าหัว
เอาเว้ย
เอา
เอา
นี่ดี
รถไฟฟ้าจอดตากแดดว่าช็อตสิเลย
เอาโซลาร์เซลล์ตากแดดอยู่
โซลาร์เซลล์
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนมาจากไปเอกไหมเอกเอกคนนะ เอกคน
ไอ้บนเนี่ยหายไปแล้ว นี่จะพาโอ่งไปส่ง รถเลย
เอาตายแล้วบัดนี้ บ่ขึ้นแล้วบัดนี้ตายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขึ้นได้ยังไงสันเนี่ย เดี๋ยวไอ้เตยมาเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดแนวพะนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ได้คลิปอันนั้นที่ได้คลิปก็เทนหัวนี่แหละ
เอาชุดแล้วชุดไปก่อน
ใส่ได้บ่ล่ะ ใส่ได้บ่ ฮะ ใส่สบายบ่
ใส่ชุดเพชรได้บ่ล่ะ เอาชาชาเต็มแล้วบ่ ชาเต็มแล้วบ่รถ โซลาร์เซลล์สิไหม พาไปเอารถของโฮมนะ หารองเท้ากัน
เอา การชาร์จได้ปะ โอ้โห
คุณจอดอยู่บ่ล่ะ
ก็แต่งตัวหรอ แต่งแต่งตัวเป็นทางการ
โอ้ยยัง ยังไป
ไอ้ที่แต่งตัวเป็นทางการเหรอ
อัน ว่าว่าได้กลับบ้านมาเนี่ยเสือสีขาวกับว่ามีเอิงใส่มากว่ามันพา
ใช่ไม่เอาไปกินข้าวปุ้นมันไปกินฮอดเจ้าว่าสั่น กินข้าวปุ้นมันกินฮอดเจ้า
เข้าเมียแกบอก
บอกว่ากินของคุณมันสดแห้งเนี่ยเพื่อเอาไปกินอยู่กันเพื่อนคุณ
โอ้ยย่างหลายกิน แค่เจ้ากินฮอดเจ้าว่าสั่น
แดงก็ต้องไป
ตรงเจริญ
ไปวิ่ง ก็แบกแน่มันตัว จะเกิดอะไรขึ้น เอ้าลุกได้ไหมล่ะ ลุกไหม ลุกแล้ว โอ้ยเบิ่งดูหรอคุณอ่ะ โอ้ย เมื่อนางถาเพิ่นเพิ่นยังอยู่นี่ <laughs> ยืนเป็นหมู่เพิ่นได้ไหม โอ้ย
อย่าลืมนะครับเด้อตอนแรกนี่ร้านจงเจริญนะครับเด้อ ฟังเสียงแค้นเสียงล่ำครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อร้านจงเจริญกาฬสินธุ์เฮานี่ครับ
มันยังมันยังมันยัง ใส่ไปไงน้ำเนี่ย
ไม่ได้ งานกลับ ใช่ไม่ถึง
เอ่อท่านใดชื่อนัทครับอ่าชื่อนัทกลับมาก่อนนะครับ กลับมาก่อนหน้ากุฏิหลวงปู่ครับ มาทั้งสองเลยครับ
เฮ้ยฉีกแบ่งฉีก ฉีกแบ่งคนละครึ่งกระเป๋า
อืม
กีฬาได้แล้วโชคมาเลยหลวงปู่ให้ แบ่งโชคแบ่งมา ตกใจเบิด ตกใจเบิด
เนี่ย โอ้
แอดมินดัง
กลับกองมาได้ครับพี่น้องต้องขอขออภัยด้วยครับ
เพราะว่ารถไม่ตก
เรื่องหัวเป็นอย่างที่กลับไม่ได้ครับ พุทธจะไปขอเลย
ไม่เลย
เดี๋ยวไปเรียกร้องดี
เชื่อไป เราก็โยนกันนู้นดิ
ๆหักไหล ให้ เดี๋ยวเราได้ให้ลูกแฟนด้วยให้เนี่ย
ฮะ เฮ้ย ดีไปด้วยกันปลอดภัยคนขับขี่รถ
ถามว่าเป็นใดที่สุดงานก็ตลอดปลอดภัยก็ยก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกแต่หนีผิดศีลบ่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดอก โอเคนะเออ
แยกไปเลย
แต่จะว่าเจ็ดสิบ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 
ไปใส่ควัน ไปติ๊กสาว ขอเลี้ยงรอดอ่ะ หญิงรู้จักคนผู้ใด น้องยาเนี่ย หน้าหน้าพอได้เลย
ป่วยหลายป่วยหาแต่หมอแล้ว ป่วยยืน
แอดมินกลับกล่องว่าท่านใด กลับกล้องบ่ได้
เอาไปใกล้ๆเว้ย
กลับกล้องบ่ได้
ใช้เอฟซีเลยลูก คนนี้
แปลว่าอะไรล่ะ
ร้านจงเจริญนะคะ นี่อะไรอยู่เนี่ยกาฬสินธุ์ พ่อแม่ที่ไปหาหลานด้วยจ้ะเด้อแต่มาบ่ได้ดีจ้ะเขาในกลุ่มปิดเด้อจ้ะหนึ่งร้อยเก้าบาทเก้าบาท ระดับวันนี้เรามีเพลงใหม่มานำจะรับ
ต้องเอาไปฟังในกลุ่มปิด
แม่ค่ะพวกเขาไปฟังในกลุ่มไปหาหลานร้านจงเจริญ
นี่
ให้พรก็ด้วยขอพรกับหลวงปู่รับไปแล้วให้เขาต่อบอกให้รวยรวยกันทุกคน
ไว้
รวย รวยรวยรวย
รวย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 
พูดด้วยเราได้บัตรต้น ด้วย
เอาไปหมอนซื้อหน่อย มันได้แต่กล้องหน้ากล้องหลังใส่บ่ได้
มันกลับบ่ได้
ยังนี่เป็นรุ่นพิเศษ พิเศษ ก็มีแม่สลัด
ไม่อยากว่างเลย ได้ยึดหมดแล้ว
เบิดแล้ว ว่าจะโค้งพ่อ นี่แหละห้าโมงก็น่าจะเป็นเช้าแล้ว
ไปดู เดี๋ยวกันที่ดีสองคนหนึ่ง การไทย
เก่าเก่าแบบสาว
สาวจ้ะ
โอ้ไปไหนอ่ะ
มันมีแมว พี่บีมันมีแมวอ่ะ
แมวที่ใส่สอง
อยู่ตรงข้างหน้าหนูเลยหนูแบบโอ้ ใช่
ไปยังวะเนี่ย
ยังก็อยู่นะ
หัวใจวะ
อยู่ตรงข้างหน้าเลยเนี่ยภาพติดอยู่ในเก็บกระเป๋ากระเป๋าได้ยินคู่คู่คู่ อยู่ตรงนี้ รู้กันเลยแบบนั่งมาติดเลยค่ะ
มานั่งตักกับห้องว่าได้ดิกระโดดขึ้นมานั่งกับห้องว่าได้ดิ
วันแน่
คนแน่ได้ต้น
อยู่แล้วมันอยู่อย่างนี้อย่างนี้เลยได้พ่อเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าอย่างเงี้ยเนี่ยกระเป๋าก็
ยุดอยู่นี่เลย
แล้วก็เถิบไปอย่างเงี้ยแมวก็อยู่ตรงนี้
ก้มกราบพอดี
ก้มกราบพ่อก้มเลยหัวชิดกันเลยแหละถ้าแบบ ที่สุดเลย ใช่ค่ะแบบ อันนี้ลุกขึ้นแบบอย่างเร็วเลยค่ะ
เห็นแล้วเหงื่อแตกแล้วเห็นแล้ว
ใช่หนูก็กลัวเลยนะแบบ
อืม
พอเสร็จ อันนี้ลุกขึ้นเลยแบบโอ้แบบออกมาตอนไหนไม่รู้เลย สวยจังเลยค่ะ สวยค่ะ เยี่ยมโอ้โห